นี่เด็กๆอายุ 60 วันนะครับ เดี๋ยวจะได้ย้ายบ้านแล้วถ่ายรูปเป็นไว้เป็นที่ระลึก วันนี้ก็เริ่มมีเจ้าของ มารับ มาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 3 น้องคลอดวันที่ 2 เดือนกุมภาครบ 60 วันเมื่อวานนี้ วันนี้มีลูกค้าจากโคราชนะครับ นัดมารับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 2 นะครับ ที่คลอดวันที่ 5 2 ชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ 9 ชุดนู้น 9 ชุดนู้นชุดที่ 3 ไม่ดื้อมันถ่ายยากหน่อย เพราะว่าเวลาผมเข้าไปแล้วมันจะลุม ชุดนี้ลูกพ่อ พับโบแม่ดาราครับ รูปพ่อพับโบครับ พ่อได้บรอนซ์แชมป์ไทยแลนด์แชมป์พ่อนำเข้าครับ รูปนี้รูปแม่ดารา แม่ดาราก็เป็นแม่เป็นลูกของแม่นำเข้าได้ไทยแลนด์แชมป์เหมือนกันครับ